สวัสดีครับ วันนี้ Review Channel จะมา รีวิวเกม Black Desert Online นะครับ เกมนี้เซิร์ฟ NA เพราะที่ผมเข้ามาเล่นเนี่ย เพราะมันปล่อยฟรีให้เล่นฟรี 7 วัน จริงแล้วของเซิร์ฟ NA เนี่ยมันต้องซื้อ ID เล่นนะครับ ผมลองเข้าเล่นดูว่า มันจะเหมือนหรือต่างกับ ญี่ปุ่นยังไงนะครับ เพราะญี่ปุ่นเมื่อก่อนผมก็เล่นญี่ปุ่นมา ลองสร้างตัวละครดูก่อนแล้วกันฮะ อ่ะลองไปโอลิเวซีแล้วกัน สร้างตัวละครกันเลย เอาละครับสำหรับคนที่ชอบ สาย balance น่าสายป้องกันไม่ balance นี่ผมพูดผิด แต่ว่ามันก็ balance จริงแต่ค่ามัน ตัว balance ก็น่าจะเป็น warrior ครับ ส่วน balance ตัวน่าจะเป็น Valkyrie ฮะสองตัวนี้มันนำเป็น สายเดียวกันคือดาบโล่ นะครับ นี่ ธนูครับ ยิงแรง combo มันก็โอเคอยู่ หลบได้ ถ้าใครชอบสายธนู Sorcerer ครับ เวทมืด ส่วนใหญ่จะเป็นเวทมืดใช่มากกว่าตัวนี้ เหมือนมันเป็น witch นะฮะเหมือนเป็น ไอ้นั่นนะฮะ Black Magic อะประมาณนั้น สายเวทมืดอันนี้ สายลุยครับสายลุย Berserker บู๊อย่างเดียว ถ้ามันโหดมากเลยนะ เราไป PVP ในเซิร์ฟญี่ปุ่นละ เดี๋ยวมันฟันสองทีตายห่าเลย อ่ะอันนี้ Tamer ก็เป็น summon นะฮะ ไม่ใช่ summon ดิ สามารถเรียก ไงเดียว เรียกสัตว์ออกมาช่วยได้นะประมาณนี้ดีกว่า แต่โจมตีประชิดมันก็โอเคอยู่นะ combo มันแรงอยู่เหมือนกัน อันนี้ซามูไรครับ ซามูไร ดาบ ซามูไรอาวุธมันก็เป็นดาบยาวแล้วก็ดาบคู่เนี่ย ถ้าจะเป็นซามูไรดาบคู่ก็ต้อง เวกกี้ไอ้นั่นกันฮะ เอาเวกก่อนครับ เหมือนกันครับ นี่ส้มเป็นซามูไรหญิง ส่วนตัวนี้ก็บอกไปแล้ว วอคิลลี่ดาบโล่ นินจาหญิงครับคุนิชิ คุนิชิกับนินจาผู้ชายแตกต่างไงแตกต่างกันที่ว่า อย่างเดียวฮะ นินจาผู้ชายไม่สามารถตั้งการ์ดได้ ส่วนคุนิชิ สามารถตั้งการ์ดได้ ประมาณนั้นดีกว่า combo ก็โหดพอๆกัน นี่ Dark Knight ครับดาบเวท อาจจะเป็นดาบเวทครับ อันนี้วิสาด นักเวท พวกเวทไฟน้ำน้ำแข็งฮะพวกเวทพวกนี้ วิสนี่ก็เหมือนกันนักเวทเหมือนกันแต่เป็นผู้หญิง แล้วก็ล่าสุดนะครับ ทางเซิร์ฟเกาหลีเขา ปล่อยอาชีพใหม่มาละ เป็น Striker สายหมัด ใช้หมัดนะครับแล้วก็ปล่อยพลัง ผมดูคลิปแล้ว มันเหมือนกับStreet Fighter ไงงั้นน่ะ เป็น character เป็นตัวละครที่สามารถ ยิงฮาโดเคนได้อะครับประมาณนั้น ถ้าปล่อยพลังมันทำเหมือน ฮาโดเคนเลยของริวหรือเคนเนี่ยฮะ แต่ combo ส่วนใหญ่ของมันจะเป็น สายหมัดโจมตีประชิดครับ เดี๋ยวผมลอง จาแล้วกัน นินจารู้สึกว่าผมจะสร้างไว้แล้ว สร้างหน้าตาไว้แล้ว เลือกได้เลยครับว่าจะเป็นหน้าตาไงความอ้วนสูงแต่ว่าเกมนี้มัน ปรับได้ไม่เท่าไหร่ครับไม่เหมือนBlade Online ครับที่ผมรีวิวไปครั้งที่แล้ว ส่วนอันนี้ มันจะเป็น แบบว่า ราศีประมาณราศีฮะ ว่าราศีคนเกิดราศีนี้นิสัยเป็นยังไง ดูนี้ ถ้าเลือกราศีนี้ก็ฉลาด อะไรอย่างเงี้ย knowledge มันจะเหมือนจะบอกว่าจะทางขวาฮะแต่ว่าเหมือนฉลาดหรือไม่ก็ปัญญาอ่อน ไปเลยนะครับ แล้วแต่จะเลือกครับว่าจะเอาแบบไหน เหมือนเงี้ยฮะฮอตบัตเลือดร้อนพวก เบฟพวกกล้าหาญนิสัยอะไรเงี้ยฮะ นี่ชิวๆฟรี ส่วนผมจะเลือกอย่างนี้รีแลกซ์ อันนี้ส่วนตัวนี้เลือกฉากเนี่ยฮะ เลือกสีดำ เสื้อตัวละครก็แล้วแต่ครับ นี่เอาสีนี้ก็ได้ เอาละครับ เดี๋ยวมาลองดูกันเลย ครับ ลองเริ่มเลยนะฮะ
Goma Naru is the central city of trading. Back when ships from Valencia would anchor in Naru, children would greet the merchants and fireworks would light the skies. Naru was a thriving city of sailors and merchants, and crowded areas were guarded by mercenaries. Little did they know what had arrived. Could any of these people know of the Elysian Stone? It is the mythical stone of the ancient civilization, but the dark power it possesses has been hidden by that very civilization. At last, the Elysian was uncovered. A mysterious black smoke rose up over the ridge. It seemed to know exactly where it was headed. To Goma Naru. The Elysian Stone reverberated. People started to disappear all across Goma Naru. In the end, there was no one left, and that day was soon forgotten.
โอ้ ผมจะเลือกหน้ายิ้มด้วยทุเรศมากเลย เนี่ยโอ้โหพลาดละเลือกหน้ายิ้มมาด้วย ฮะ quest ถ้าเป็น quest ก็ วิ่งไปวิ่งมาเว้ย อ๋อลืมไปมันให้กิน ผลไม้นี่ว่ะ มีวิ่งไปเองด้วยครับ
About Hardin.
แต่ที่ขึ้นอะไรเอ่ยในแผนที่เนี่ยฮะ quest ทั้งนั้นแหละครับผมเราก็ต้อง มาคุย นะครับ ให้ทำตาม quest นี้ไปก่อน
Take a look at this fragrant potion. An adventurer. Nice to meet you. I'm Arcan. It seems like plenty of people who've lost their
ต่อ
Press the Control key to turn the mouse on or off.
memories have been coming to town lately.
Then click the red button on the Received Quest info menu to activate navigation for that quest's destination.
มันจะมีวิธีแนะนำ เส้นทางการเดินนะครับ
The destination will be highlighted by a huge pillar of light that you should be able to see from a distance. If you click the yellow button, you'll auto-run to the destination. You can alternate between auto-run and self-navigation to move to the destination at your leisure.
ทีก็ออโต้รันครับ วิ่งไปหาเองเลย
You can also set your own destination for your navigation.
Who the hell is Commander Croxus anyway? Did he get promoted to commander by breaking bottles? Isn't this just an excuse to drink more?
Leave Olvia to the vigilantes. We all have a strong attachment to this town. We should be the ones to defend our own land.
จะสอนท่า นะครับท่าพุ่ง ปาดาบ กดดูที่ skill ได้ครับว่าท่านี้มันทำไง ถ้าใครถนัดแบบ combo กดเองนะครับก็ ท่าหมุนเสยธรรมดา ภาพแล้วแต่ครับ เก็บดาบไปซะ โอ้ จะบอก ท่า ทักทายเพิ่ม อันนี้คือเพิ่ม ความสนิทสนมครับต่อ NPC ทุกตัวเราสามารถเพิ่มความสนิทสนมได้ครับ เอาละครับก็ แนะนำกัน ก็ลองมาเล่นกันดูนะครับ ว่าเกมนี้มันฟรีมันเล่นได้ฟรี7วัน มันเปิดให้ฟรี7วัน ถ้าเมื่อ7วันแล้วก็ เติมตังค์ซื้อ ID ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวถ้าคลิปหน้ามีอะไรมาใหม่เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเพิ่มนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ